มาครับมื้อนี้พามาเบิ่งหัวหน้า เก็บบักนาวบักนาวนกคักดกแน่ มันดกแฮงโพด เพิ่นว่าเลยเก็บออกเก็บไปขาย เก็บไปขายคือเก็บปันเขาไปอั่น
เก็บไปขาย
เก็บไปขาย
เก็บไปแจกพี่น้อง
เก็บไปแจกพี่น้องมันดกแฮงโพดเนาะ
หาหน่วย หาหน่วย10 บาทกินลงไป
มันดกแฮงโพดแหมมันหลายหลายมันก็หน่วยมันบ่ใหญ่เนาะ เบิ่งว่ะ
พูนทางไตแห่งหลาย
เบิ่งว่ะ โถ่ มันดกเกินไป เบิ่งมันดกแล้วบัดนี้มันก็บ่สมบูรณ์นี่เห็นบ่หน่วยมันหลายคือยังแม่ลูกดกน่ะ ดกแต่ลูกแต่ว่าบ่สมบูรณ์ หนึ่ง
พูนหน่วยเหลืองๆทาง
มีแต่หน่วยม่งๆ
เออโอ้ย
จักหน่วยบาทหัวหน้า
หาหน่วยบาทก็หาหน่วย10 บาท
5 หน่วย10 บาท มันดกแฮงโพดหัวหน้าว่าเก็บออก มันบ่ตรง เบิ่ง นี่บักนาวมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งพี่ หน่วยมันหลายหลายก็คือยังแม่ลูกดกน่ะ โอ้หัวหน้าคือหมุนเข้าไปคักแต่
โอ้มันดกทางนี่
น้ำกอตาได้ออกบ่ได้เด่นออกมานี่ว่าตาหายไปใส่ละข้างหนึงอันนี้ว่าอีกเด้อล่ะ โอ้เนาะ เบิ่ง
เบิ่งแน่มันปีแม่ทางในๆปีโอ้ยเบิ่ง
เบิ่งปุ่มหนึ่งจากหน่วยนี่6หน่วย นี่ปุ่มนี่ พวกนี่6หน่วย
คุณน่ะทั้งเทิงแม่
เบิ่ง
มันหาเอาบ่ได้
เบิ่งเก็บออก เบิ่งข้างใน หัวหน้าแล้วหนามคอตาเด้อ
บ่มันก่อไป
เอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่คือเจ้าของคักว่ะ <laughs> เห็นบ่
เอาไปกันเมื่อ อาทิตย์ว่าหัน
เออ
เอาไป
นั่นบอกแล้วตัวน้ำคอตา
เอาไปว่างลง บ่ถึงหานาทีเหมาหมดพะนะเท่าไม่ใช่นั่น
เออ บักนาวบ้านเนาะ
เบิ่งปุ่มนี่แม่เบิ่งดู
เบิ่ง ปุ่มนี้จักหน่วยนี่1 2 3 4 5 6 7 8มี พวกนี้8หน่วยนี่
นี่เห็นบ่
เบิ่ง พวกนี้8หน่วย มันดกเกิน
ไปว่างลง เอาหมดเลยเท่าไม่ใช่นั่น
โอ้ยมันก็
ได้เงิน130 บาท
เนี่ยได้ค่า
โอ้ยเก็บ
ลูกไปโรงเรียนเลยเด้นี่ โอ้ยพวงหนึ่งว่าซั่น8หน่วย9หน่วย มัน หลายๆมันก็บ่สมบูรณ์ ต้องเอาออก มันเหลือแต่อันพวงละ 2-3 หน่วยพอดี
อันนี้เหลือกินเจ้าของดอกเครื่องขายนี่
เหลือกินแล้วเนาะ เบิ่ง
บ่แม่นกินแต่เฮียนเจ้าของ
เก็บข้าวเดียวจนเต็มซ้ำแล้วนั่น
บ่แม่นกินแต่เฮียนเจ้าของนี่ เฮียนแม่ใหญ่ เฮียน
เลี้ยงหมดคุ้ม ต้นบักนาวต้นเดียวเลี้ยงหมดคุ้ม นั่นอยู่รอตานั่นเก็บบ่แน่นั่น อยู่รอตาเห็นไหม
มันบ่ทันได้มุง
บ่มันบ่ทันได้มง มันเป็นไหนมันมง เบิ่งบักพริกนี่นี่บักพริกจังซี่เด้อนี่ บ่ต้องไปดูแลมันหลายนี่เห็นบ่เกิดในป่าหญ้านี่ นี่ โบราณว่า เจ้าเคยปลูกบักพริกเห็นบักพริกเหี่ยบ่มันตายบ่มันเป็นโรคบ่ซั่นโบราณเพิ่นว่า ดูแลมันดีหลายเพลี้ยมันลง
ทางนอกๆนั่นมันนี่เหรอพี่
เบิ่ง
หน่วยมันบ่ทันได้ใหญ่ แต่งกิ่งมันแน่เด้อนี่เออ
หันบอกว่าน้ำสิกอตาเด้อ
นี่แม่มือแม่มือทางนี้แม่เดมาเนี่ยนี่เออ
ใส่สิเด้ไปเอาดอก มันก็ดกโพดเนาะ พวงละ8ละ9เว้ยเบิ่งพวกนี้น้อยๆนี่จักหน่วย
โอ้ยยุ่ง
เบิ่งพวกนี้1 2 3 4
พอข้าว่า
5 6 7พวกนี้7มันนั่น พวง มันเก็บออกก่อน พวงหนึ่งมันหน่วยมันหลายๆมันก็เลี้ยงกันบ่ใหญ่ เบิ่ง มันต้องเก็บออก แม่นบ่
ใส่ปุ๋ยอีกมันก็สิขึ้นอีกตัวดอกมันดกดก
เก็บออก เก็บออกตัวเบิ่งหน่วยมันใหญ่เนาะ ใหญ่คือเจ้าของเพิ่น หน่วยใหญ่คือเจ้าของเพิ่น เกาะ มันถึงหม่องเด้อน้ำเอ้ย <laughs> โอ้นี่หน่วยใหญ่ปะ โอ้ย ดกก็ดกโพดด้วยบักนาวก็ได้ ดกแล้วมันก็บ่ตรง ไส
ลองดู
พูดน่ะ
น้ำหลายพอ
มีแต่หน่วยม่งๆ
คุณห้าม
พวงละ8ละ9พวงละ10มันต้องเก็บออก บ่เก็บออกมันก็ มันบ่ตรง เนี่ยพวกนี้8
เบิ่งหน่วยนี่
ใช่
<laughs> ถอหน่วยไข่
ตอนหน่วยไข่ ไข่หยัง ไข่เป็ดไข่ห่าน มันมีหลายไข่เด้ไข่กับปอม <laughs> โอ้แม่นอุดมสมบูรณ์เนาะ อุดมสมบูรณ์คือเจ้าของ
สิได้เก็บอีกรอบหนึ่งอยู่นี่
รอบจังได๋เก็บจนมันนี่พุ่นแหล้วเนาะ
คุณแม่นั่นแม่ทางในๆแม่มันเอาเข้าไปบ่ได้ไปเอาไปเอาไปเก็บให้แหน่ไปดุดดุด
บ่ได้สิดุดเอาให้ดอกเก็บโลดข้างนอกเจ้า เบิ่งดุดม้วนเข้าไปเอาให้เบิ่ง แหมมีแต่หน่วยม่งๆ เบิ่ง บักนาวอิหยังมาโดกคักแท้ พันธุ์หยังคือโดกคักแท้ เบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ เบิ่งพี่
กัน
เบิ่งพี่
ใส่นี่เอา
เอาเหมือนรถเปียงอยู่นี่
เอามามันได้ขายหมดล่ะ
มันคือยังหน่วยใหญ่แท้
เพราะว่า วางลงคราวเดียว
เอ้ยบักนาวแม่
ซ้ำจั่งซี้ล่ะของมีในฮั้วในสวนมันบ่แม่นรับมาเนาะ ใส่มัน หลายๆ
เบิ่ง เต็มกะละมังล่ะเอ้า
นี่แม่นี่แม่นี่แม่ เอา นั่นน่ะสองหน่วยเทิงๆน่ะ
พี่
ของหันเขาขายโล60ดิ
โล10เดี๋ยวนี้เขาขายโล16เด้ <laughs> เขาขายโล10เดี๋ยวนี้ขายโล16เบิ่งเอ้ย หน่วยมันหลายโพด มันเลยบ่ตรง
เอาคือบ่เก็บมาอีก
ดกโพด
มันไม่ได้แม่สองอันนั้น
เออเดี๋ยวสิเก็บดอก หาหม่องเขาก่อนหาหม่องมูลเขาก่อน น้ำมันหลาย
มาไปไป ไปหมุนเข้าไป มี <laughs> บักนาวมันก็เกินไปเนาะ เบิ่งนี่ เห็นบ่ ใส่อัน ฝุ่นขี้งัวเสร็จแล้วอุ้ย ไปเอาในเด้อนั่น
ค้านเก็บเอา นี่เขาว่ากาบขี้ดิน
กาบขี้ดิน
กาบขี้ดิน โล้นกาบขี้ดินเขาว่า มันดกเกิน มันเลยด้วยบัดตรง
มันก็ตรงอยู่
ปุ่มไหนมัน
เราก็ต้องเอาออก
ปุ่มไหนมัน หน่วยหลาย มันก็ไม่ตรง ปุ่มไหนหน่วยน้อยมันก็ตรง แต่ว่ามันสมบูรณ์เลยเนาะ
เอาบอกอ้วนมันมาไป
มันตรงหมดเนาะ
เออมันตรงเหมิดบ่แม่นว่าบ่ตรงเดะ
หน่อย หน่วยนักหน่วยหนา
เป็นพันธุ์มันนั่น พันธุ์มันดก
เนี่ยปุ่มนี้แม่
เออ
ว่าแปลก
คุณน่ะรั่ว
แปลกจังไหนนี่ว่าแม่น
เหลืออีกบ่น้อย
10เป็น เบิ่ง 4 5 6 7 8 9นี่ เก้าหน่วย 10หน่วยปุ่มหนึ่ง
เบิ่งเด้อมันสิเฮ็ดได้จักบาทเด้อเบิ่งในปุ่มนี้น้อยๆนี่
ต้องได้อย่างหน่อย 200
โอ้ยมันก็เกินไปเนาะ บ่ได้วาง
ออนซ่อนบ่ออนซ่อนบ่
มันสิวาง300พุ่นติ
ออนซ่อนบ่
เออ
ออนซ่อนบ่ แม่ลูกดก แม่ลูกดก
ครับผมมายกอันนี้ไปแม่นะลูก
มายกอันนี้แล้วนี่ เต็มกะละมังแล้ว
มาแต่ถึงเหรอลูก ดิ
เอารถไอ้หมิวมา
มากับไผ
รถไอ้หมิวมา